ส่งถุงยางมา
ใหญ่เกินละ
ถุงยางอนามัยนี่ต้องบอกว่ามันทนทายากครับ นี่ นะใส่น้ำได้ปี๊บใหญ่ๆนะครับไม่แตกเล่นได้เป่าได้นะฮะ เข็มเจาะแตกสิ นะฮะก็ เล่นได้ไอ้น้ำเมือกเมือกที่อยู่รอบๆเนี่ยมันเป็น KY Jelly บางยี่ห้อจะมียาฆ่าเชื้ออสุจิผสมอยู่ด้วยเป็นสารหล่อลื่นนะฮะก็เห็นด้านปลายนี่ไหม น้องดูเห็นไหม ทำให้น้องดูน้องจะได้เห็นว่ากระป๋อเป็นไง นะกระป๋ออยู่นี่นะฮะแถวว่างกลางมองเห็นไหมฮะ มาเขี่ยให้ดูถึงที่เลยใจดีขนาดไหนเนี่ยมาจับได้ครับไม่กัดเลี้ยงจนเชื่องแล้ว จับได้อย่าเจาะแล้วกัน <laughs> นอนกอดตอนคืนเพลินมากเลย <laughs> เดี๋ยวชิ้นนี้หลังบรรยายเสร็จเราจะมีการเปิดประมูลนะฮะ